สาธุ อาตมาจะบอกเคล็ดลับดีๆ ให้ฟัง เคยเห็นเด็กน้อยเล่นฟองสบู่ไหม เขาไม่คิดถึงฟองที่แตกไปแล้ว ไม่กังวลว่าฟองลูกต่อไปจะเป็นอย่างไร เขาแค่จดจ่อกับฟองลูกนี้ที่อยู่ในมือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ลมหายใจนี้คือเพื่อนแท้ในปัจจุบัน สามวิธีฝึกง่ายๆ หนึ่ง นับลมหายใจ หายใจเข้า นับหนึ่ง หายใจออก นับหนึ่ง สอง ถามตัวเองบ่อยๆ ตอนนี้ร่างกายเรากำลังทำอะไร ใจเราอยู่กับสิ่งที่ทำอยู่ไหม สาม กินอย่างรู้ตัว เคี้ยวช้าๆสิบครั้งต่อคำ รู้รส รู้กลิ่น รู้สัมผัส หลวงพ่อสังเกตมา คนทุกข์เพราะใจอยู่ที่เมื่อวาน คนเครียดเพราะใจไปอยู่ที่พรุ่งนี้ แต่คนสุขคือคนที่อยู่กับเดี๋ยวนี้ ฝึกวันละนิด แล้วโยมจะพบว่า ความมหัศจรรย์เกิดขึ้นได้แค่ในปัจจุบันเท่านั้น สาธุ ขอให้ทุกคนพบความสุขในลมหายใจนี้นะ